นี่แหละครับบริเวณตรงนี้แหละครับที่เป็นบริเวณที่เลี้ยงปลานะเพราะว่าปลาเนี่ย ในบันทึกชาวต่างชาตินะ บาทหลวงเดอซัวซีนะบอกว่า หน้าตาเนี่ยขี้เหร่เหมือนหญิงแก่ว่าอย่างนั้นนะ แล้วก็มีตาต่ำกว่าจมูกก็ไม่รู้ว่าปลาอะไร
ปลา ถ้าเป็นลักษณะเดียวกันน่ะจะเคยเจออยู่ปลาตัวเนี้ย
ปลาอะไร
น่าจะปลาคาร์ฟไปแหละพี่
เหรอ
อยู่ที่ตลาดก้นโค้งนะถ้าจะไม่ผิดเขาเลี้ยงไว้เราเดินไปซื้อของจะเห็นเขาเลี้ยงปลาไว้ข้างล่างมันจะมีบ่อ
เหรอ มันเหมือนเลยเหรอ
เหมือนเลยเหมือนเป็นมีตาหน้ามีตาน่ะเหมือนหญิงแก่เลยเหมือนคน
สวัสดีครับขณะนี้ผมอยู่ที่ บริเวณวังหลวงนะ เห็นด้านหลังนะครับเจดีย์สามองค์นั้นก็คือวัดพระศรีสรรเพชญนะครับซึ่งก็เป็น วัดประจำกรุงศรีอยุธยานะครับ ก็มานั่งรอนะตอนนี้รอนนอยู่นะครับ แอดมินเพจประวัติศาสตร์กรุงศรีอยุธยานะครับจะเข้าไปเที่ยวกันที่พระที่นั่งบรรยงรัตนาถเพราะว่าที่พระที่นั่งบรรยงรัตนาถนะครับเป็นสถานที่ที่หลายคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้นะครับว่า มีบางอย่างที่น่าสนใจอยู่ด้วยนะครับมีบันทึกของชาวต่างชาติอยู่ด้วยนะ ว่าเป็นที่ เลี้ยงรับรอง แขกบ้านแขกเมืองด้วยนะครับรวมถึงมีอุทยานมีน้ำพุอ่างเลี้ยงปลาหรือลำธารสระเลี้ยงปลานะคะซึ่งเป็นสวนอุทยานในสมัยอยุธยาอยู่ด้วยบริเวณตรงนั้นที่มีบันทึกของชาวต่างชาติตอนนี้รอนนอยู่นะครับ นัดกันมาตอนเย็นๆเนี่ยตอนนี้อากาศที่อยุธยาก็เย็นลงนะอย่างชัดเจนเลยหลายคนก็จะมาออกกำลังกายกันที่นี่นะครับเนี่ยวิ่งไปตาม ทางวิ่งตรงนี้นะครับแล้วก็เข้าไปที่ในวังหลวงด้านนู้นได้นะ ตอนเย็นเรามาเที่ยวกันดูนะครับ แต่เดี๋ยวนี้มันก็ ค่ำเร็วอ่ะหกโมงเย็นก็ค่ำแล้วนะ ครับตอนนี้ก็เดินเข้ามานะครับบริเวณพระที่นั่งบรรยงรัตนาถแล้วนะฮะ ซึ่งอยู่ด้านหน้าเราตรงนี้แหละ เป็นพระที่นั่งที่ เขาบอกว่าร่มรื่นมากนะเป็นสวนอุทยาน ใช้งบประมาณเยอะมากด้วยเหมือนกันนะ นนนำหน้าไปแล้วครับตรงนู้น นี่ฮะตรงนี้ครับพระที่นั่งนะ
ข้อมูลจากหนังสืออยุธยาจากสังคมเมืองท่านานาชาติสู่มรดกโลก โดยอาจารย์กำพลจำปาพันธ์ได้เขียนไว้ว่า พระที่นั่งบรรยงรัตนาถตั้งอยู่ด้านหลังของเขตพระราชฐาน สมเด็จพระเพทราชาโปรดเกล้าให้สร้างขึ้น เพื่อใช้เป็นที่ประทับ เรียกอีกชื่อหนึ่งว่าพระที่นั่งท้ายสระ เป็นปราสาทจัตุรมุขก่อด้วยศิลาแลงสลับกับอิฐ ล้อมรอบไปด้วยลำคูขนาดเล็ก พบหลักฐานว่ามีระบบน้ำประปา ซึ่งคาดว่าจะได้รับวิทยาการมาจากฝรั่งเศส ด้านหลังพระที่นั่งนี้มีสระเลี้ยงปลาเรียกว่าอ่างแก้ว ภายในอ่างแก้วก่อเป็นภูเขาและทำน้ำพุด้วย
ที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับ ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ก็คือห้องพระบังคน นะครับ บังคนก็คือการ ปลดทุกข์ปลดทุกข์หนักปลดทุกข์เบาก็ว่ากันไปนะครับ เรื่องนี้นะครับ มันปรากฏในพระราชพงศาวดาร ต้นฉบับเลยก็คือน่าจะฉบับพันจันทนุมาตรเจิม แล้วก็พระราชหัตถเลขาเกือบเกือบทุกฉบับอะ ที่ชำระตั้งแต่สมัยรัตนโกสินทร์ลงมา ก็จะกล่าวว่าเมื่อปลายแผ่นแผ่นดินของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ ช่วงนั้นนะครับ พระองค์ท่านมา ประทับที่พระที่นั่งบรรยงรัตนาถนะครับ แล้วก็สลับกับพระที่นั่งทรงปืน แต่หลักๆเลยจะอยู่ที่พระที่นั่งทรงปืนครับ แล้วก็ ช่วงนั้นประชวรหนักแล้วแหละ ด้วยทรงพระชราด้วยก็คือแก่มากนะครับ ก็ น่าจะโรคพระชรา ก็ป่วยหนักก็ให้หลวง ราชรักษานะครับ แล้วก็หลวงเดโชนะครับ พยุงพระองค์ท่านนะครับ มาเข้าห้องพระบังคน ก็คือที่นี่นะครับ เราจะเห็นว่าภายในอาคารนะครับ จะมีการก่อเป็นลักษณะเหมือนเป็นหลุม นะครับ แล้วก็มีบ่อซึมนะครับ ต่อไปตรงนั้นนะครับ จะมีน้ำไปไหลลง นะครับ ส่วนลักษณะส้วมเราไม่รู้ได้นะครับ ว่าจะหน้าตาแบบสมบูรณ์เลยมันเป็นยังไง นะครับ ส่วนในพระราชพงศาวดารครับ ก็บอกว่า ในห้องน้ำนะครับ ตอนนั้นพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศประชวรหนักก็แล้วก็มีหลักชัย นะครับ ให้ให้จับให้ทรงจับแล้วก็ หลวงราชรักษาหลวงราโชก็เหมือนจะเข้าไปในห้องน้ำด้วย เพราะว่าตอนนั้นพระองค์ท่านประชวรหนักแล้ว ก็มาปลดทุกข์ นะครับ ทีนี้มันมีเหตุการณ์ที่กล่าวถึงในพระราชพงศาวดารก็คือ อ่า ลมตีนะครับ พระวาตปะทะนะครับ ลมตีแล้วก็ พระเนตรเหลือกขึ้น พอหายพระทัยดังดังเสียงโกรนนะครับ ก็ พระหัตถ์ คว้าจับหลักชัยนะครับ หลักชัยก็คือหลักที่ใช้พยุงนะครับ จับไม่โดนจับไม่ถูกนะครับ สองข้าหลวงนะครับ ก็คือหลวงราชรักษากับหลวงเดโช ก็เลยพยุงพระองค์ท่านใส่เสลี่ยงนะครับ หิ้วกลับไป ประทับที่พระที่นั่งทรงปืนต่อ ค่ำลงวันนั้นนะครับ ประมาณตีสองถึงตีสามนะครับ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศก็เสด็จสวรรคต เหมือนเป็นบ่อซึมเลยยังมีน้ำอยู่เลย
นี่ครับเราอยู่บริเวณข้างๆพระที่นั่งบรรยงรัตนาถนะครับ จะมีอยู่สองห้องเนี้ย
อาจจะเป็น ด้านนี้อาจจะเป็นห้องสงฆ์นะครับ แล้วก็ด้านนี้เป็นห้องพระบังคนนะ เพราะว่า เห็นเป็น เป็นหลุมลงไปนะครับ แต่คือจะลักษณะยังไงนี่ไม่มีใครทราบนะเป็นแต่ว่าเป็นการสันนิษฐานของนะทางด้านนักประวัติศาสตร์ด้วยนะโบราณคดีด้วยนะครับ นี่ฮะมันจะมีหลุมตรงนี้เข้าไปนะ แล้วก็ตรงนี้น่าจะเป็นห้องสงฆ์นะครับ แล้วมีการต่อท่อนะมาพักน้ำไว้ด้วยเดี๋ยวพาไปชมครับ
บ่อซึม
บ่อซึมเนาะ อันนี้ในสันนิษฐานนะไม่แน่ใจนะครับ
นี่เหมือนต่อมาจากห้องพระมงคล ก็
อืม
เหมือนมันจะเชื่อมเลย
เพราะว่าเราเห็นเป็นท่อเนี่ยต่อมานะตรงนี้แล้วก็นี่เหมือนมีน้ำขังอยู่ด้วยเห็นไหมฮะ มีท่อสองท่อเลยนี่ต่อท่อมา ปีสองพันเท่าไหร่เนี่ยสองพันห้าร้อย สามสิบหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ
น่าจะชุดเดียวกันนะพี่กับกำแพงแก้วสองห้าสามศูนย์
อืมสองห้าสามศูนย์เนี่ยกรมศิลปากร อิฐใหม่นะแบบเนี้ย
แต่ แต่ข้างล่างน่าจะของเดิม
อ่าข้างล่างนี่ของเดิม ข้างบนเขาก่อเพิ่มหน่อยนึงนะฮะ ครับทีนี้เราจะไปคุยกันจุดที่สองต่อนะครับสำหรับบางท่านอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าที่นี่ก็เป็นอุทยาน แล้วก็เป็นอ่างเลี้ยงปลาสระเลี้ยงปลานะในสมัยอยุธยาด้วยนะฮะ
เป็นพระที่นั่งที่หรูหลังหนึ่งเลยแหละ
อ่าหรูหลังหนึ่งไงนะ หรูหราหลังหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปชมกันครับ ทีนี้เรามาจุดที่สองนะครับซึ่งเป็นบริเวณที่ มีบันทึกอยู่ในบันทึกของชาวต่างชาติด้วยนะที่เข้ามาอย่างบ้านเมืองของเรานะครับเขาบันทึกว่าอย่างไรนะเดี๋ยวฟังจากนนท์เลยครับ
อ่าตอนนี้นะครับผมก็ยืนอยู่ บริเวณที่เรียกว่าอ่างแก้วนะครับซึ่งเป็นอ่างน้ำ อ่างน้ำพุแล้วก็เขามอในสมัยกรุงศรีอยุธยานะครับ เราจะเห็นว่า อ่าตรงที่ตีนของบ่อเนี่ยจะมีหินปะการังนะครับ อยู่เนี่ย อันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับเพราะว่าส่วนหนึ่งพญาโบราณท่านเก็บไปรักษาไว้ที่ ที่พิพิธภัณฑ์วังจันทร์เกษมนะครับที่อยุธยานี่แหละนะครับส่วนบันทึกนะครับที่มี พูดถึงนะครับที่มีกล่าวถึงก็คือ อย่างน้อยๆนะครับสองบันทึกก็คือบันทึกของนิโคลัสแชเวตนะครับซึ่งเข้ามาในแผ่นดินของสมเด็จพระนารายณ์ กับบาทหลวงเดอโซซีนะครับบาทหลวงเดอโซซีนะครับเขาก็บอกว่า บริเวณนี้นะครับเลี้ยงเลี้ยงปลานะครับเป็นปลาหน้าคนหน้าเหมือนหญิงแก่ นะครับส่วน นิโคลัสแชเวตนะครับก็เข้ามาไล่เลี่ยกันนะครับเข้ามาพร้อมกันนั่นแหละเพราะว่า มันมีงานจัดเลี้ยงด้วยนะครับเดอโซซีเขากล่าวถึงว่า มีวันหนึ่งนะครับสมเด็จพระนารายณ์นะครับให้คณะทูตนะครับมาเข้าเฝ้า ไม่ได้บอกชื่อพระที่นั่งนะครับแต่ดูตามลักษณะกายภาพแล้วมันคือพระที่นั่งบรรยงรัตนาถนะครับ ในบันทึกก็บอกว่า อ่าที่เรียกเข้าเฝ้าวันนั้นนะครับ ให้ทูตมาเฝ้าก็คือเป็นพระที่นั่งที่ตั้งอยู่กลางสระนะครับ มีน้ำไหลริน นะครับ แล้วก็มีบ่อเลี้ยงปลาก็คือตรงนี้เป็นปลาหน้าเหมือนหญิงแก่นะครับ ส่วนบันทึกของนิโคลัสแชเวสนะครับเขาก็บอกลักษณะของพระที่นั่งว่ามีผังเป็นกากบาทนะครับ ตั้งอยู่กลางเกราะ นะครับ มีบ่อเลี้ยงปลานะครับ มีน้ำพุ มีน้ำพุนะครับ มีน้ำตกไหลรินนะครับ อ่าเหมือนเชื้อเชิญให้เข้ามานอนนะครับ เพราะว่า พระที่นั่งหลังนี้นะครับ สงบและร่มรื่น
นะนี่ก็คือบันทึกของชาวต่างชาตินะสามารถไปอ่านเพิ่มเติมได้นะครับตามที่กล่าวไว้นะฮะว่าเป็นเอกสารเล่มไหนฮะ
จากบันทึกของชาวต่างชาติที่เข้ามาในสมัยกรุงศรีอยุธยา โดยนิโคลัสแชแวตได้กล่าวถึงบรรยากาศในอุทยานแห่งนี้ไว้ว่า ทางเดินมีลำคูตัดผ่านเป็นตาหมากรุก เสียงน้ำไหลริน สนามหญ้าเขียวขจี น่าเคลิบเคลิ้มหลับไหลเป็นอย่างยิ่ง ส่วนในบันทึกของบาทหลวงเดอซัวซีที่เข้ามาในแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชได้กล่าวไว้ว่า น้ำพุในอุทยานใช้งบประมาณถึงสองล้านบาทและมีการจัดเลี้ยงต้อนรับณอุทยานแห่งนี้อีกด้วย การจัดเลี้ยงครั้งนั้นครับมีความหรูหรา ถ้วยชามล้วนทำจากเงินและทองคำทั้งสิ้น หลังจากรับประทานอาหารแล้วเสร็จ บาทหลวงเดอโซซีได้เดินไปชมสระเลี้ยงปลาในอุทยาน ได้มองเห็นปลาอยู่หลายตัวโผล่หัวขึ้นมา มีเค้าหน้าเหมือนหญิงแก่ขี้เหร่ ริมฝีปากมีสีแดง หน้าเป็นสีขาว ตาอยู่ต่ำกว่าจมูกลองคิดกันดูเล่นๆนะครับว่าปลาที่บันทึกนี้คือปลาอะไรกันแน่
นี่นะครับบริเวณตรงนี้นะครับที่เป็นบริเวณที่เลี้ยงปลานะเพราะว่าปลาเนี่ย ในบันทึกชาวต่างชาตินะ บาทหลวงเดอซัวซีนะบอกว่า หน้าตาเนี่ยขี้เหร่เหมือนหญิงแก่ว่าอย่างนั้นนะ แล้วก็มีตาต่ำกว่าจมูก แล้วก็มีหน้าแดงปากขาวใช่ไหม
ใช่พี่
หน้าขาวหรือปากแดง หน้าขาว
ประมาณนั้น
เออหน้าขาวปากแดงหรืออะไรประมาณนี้แหละนะ ก็ไม่รู้ว่าปลาอะไร
ปลา ถ้าเป็นลักษณะเดียวกันน่ะจะเคยเจออยู่ปลาตัวเนี้ย
ปลาอะไร
น่าจะปลาคาร์ฟไปแหละพี่
เหรอ
อยู่ที่ตลาดค้นโค้งนะถ้าจะไม่ผิดเขาเลี้ยงไว้เราเดินไปซื้อของจะเห็นเขาเลี้ยงปลาไว้ข้างล่างมันจะมีบ่อ
เหรอ มันเหมือนเลยเหรอ
เหมือนเลยเหมือนเป็นมีตาหน้ามีตาน่ะเหมือนหญิงแก่เลยเหมือนคนเลย
เหรอ
น่ากลัวนะปลาผีอะ
อ๋อ
หน้า
บริเวณนี้ครับที่เลี้ยงปลานะนี่คือ
นะครับรับบริจาค
สระหรืออ่างเลี้ยงปลาโบราณ